ADBIG จะพาไปดู 2 ไมโครโฟนสุดเจ๋งจาก Elgato นะครับ นั่นก็คือ Wave 3 และ Wave 1 ไมโครโฟนสำหรับ streaming caster cast เกม ใช้อัดเสียงใช้ทำ vlog อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งสเปคของมันเจ๋งมาก ราคาถือว่าโอเค และที่สำคัญซอฟต์แวร์ Wave Link ที่มีมาให้ของทั้ง 2 ตัวนั้น เรียกว่าสุดมาก เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการ setup ให้ดูกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้ ADBIG จะพาไปดู 2 ไมโครโฟนสุดเจ๋ง ไม่ว่าจะเป็น Wave 1 และ Wave 3 ไมโครโฟนจาก Elgato ที่ใช้งานอัดเสียงได้ในทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเล่นดนตรี ไม่ว่าจะ stream ไม่ว่าจะ broadcast ไม่ว่าจะสัมภาษณ์ได้หมดเลยนะครับกับ 2 ไมโครโฟนตัวนี้สำหรับ Wave 1 นะครับจะเป็นไมโครโฟนในราคาช่วง 4,990 บาทนะครับไมโครโฟนที่เรียกว่าราคาก็อาจจะไม่ได้ถูกมาก แต่ก็ไม่ได้สูงมากกำลังดีนะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็น Wave 3 นะครับไมโครโฟนที่อัปเกรดขึ้นมาหน่อย ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 5,990 บาทนะครับมีฟีเจอร์ต่างๆเสริมเข้ามา แต่ทั้งคู่โดยภาพรวมจะใกล้เคียงกันมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันเลย เรามาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ นี่คือกล่องของไมโครโฟนทั้งคู่เลยนะครับ คล้ายกันแหละ เรียกว่ามองเผินๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนักนะครับ ตัวส่วนทรงองค์เอวของไมโครโฟนก็จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นทรงแคปซูลแนวตั้งนะครับ มีฟีเจอร์ป้องกันเสียง peak แบบเวลาตะโกนได้อะไรอย่างเงี้ยดังๆนะครับ มันจะไม่ peak จนซ่าอะไรแบบนี้ พร้อมกันนั้นมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัดเสียงรบกวนพวกเสียงพัดลมเสียงแอร์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ สเปคของตัวไมโครโฟนนะครับทั้งคู่ก็มาใกล้เคียงกันนะครับ หน้าตา เหมือนกันเลยนะฮะมาอย่างที่แจ้งก็คือทรงแคปซูลนะครับ เป็นไมโครโฟน USB Condenser นะครับแบบ Cardioid นะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเชื่อมต่อได้ผ่าน Type C ทั้งคู่เลย มีตัวแจ็คเสียบหูฟังด้วยนะครับ ซึ่งแจ็คเนี่ยจะเป็นแจ็คมอนิเตอร์นะ เดี๋ยวให้ดูของจริงกันเลยดีกว่า นี่หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันไหมคล้ายกันนะ อันนี้ Wave 3 อันนี้ Wave 1 นะครับ นี่ข้างหลังก็อย่างที่แจ้งนะฮะ มีช่องเชื่อมต่อที่เป็นตัว USB-C นะครับ แล้วก็แจ็คสำหรับมอนิเตอร์ ซึ่งไอ้แจ็คด้านหลังเนี่ยจะเป็นแจ็คที่ มอนิเตอร์ได้แบบ real time ไม่มี delay นะครับ พร้อมกันนั้นความสูงของตัวหูฟังนะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ตัว Wave 3 จะสูงกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่โดยภาพรวมใกล้กันนะครับ ในแง่ของสเปคอื่นๆนะครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะมีเรื่องของความละเอียดของเสียงนะครับที่รับได้อยู่ที่ 24 บิตนะครับ Sample Rate ถ้าเป็นตัว Wave 1 จะอยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเป็นตัว Wave 3 จะอยู่ที่ 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ สามารถรับเสียงในช่วงที่กว้างนะครับในระดับ 70 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ได้สบายๆเลยนะครับ พร้อมกันนั้นรองรับการ mix เสียงได้สูงสุดถึง 9 Channel ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Wave Link เลยนะครับ โอเค ลักษณะทางกายภาพนะครับ นอกเหนือจากความสูงที่ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย สิ่งที่แตกต่างกันก็น่าจะเห็นกันได้ชัดๆ ก็คือด้านนี้ใช่ไหมฮะ นี่ Views นะครับ โอเคแหละวิวมันมีเหมือนกันแต่รูปแบบการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นชัดนะ เดี๋ยวจะลองเสียบสาย Data ไฟเลี้ยงต่างๆ ให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ จะมีไฟขึ้นมาแล้วก็มีวิวอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าตัว Wave 1 เองเนี่ยวิวของเขานะครับจะทำได้ 2 แบบก็คือ 1 นะครับ mute กดเข้าไปคือการ mute เสียงของตัวไมโครโฟน และปรับ volume ของตัวหูฟังที่จะเป็นหูฟังมอนิเตอร์ด้านหลังนะครับ ก็ทำได้เท่านี้ฮะแล้วก็ที่เหลือก็ไปปรับในซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเอานะครับ ส่วนตัว Wave 3 จะทำได้มากกว่าตัว Wave 1 ตรงที่นี่ volume ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเลเวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไมโครโฟน ตัวหูฟังมอนิเตอร์ และตัว mix ต่างๆ ได้นะครับ โดยการกดเลือกโหมดนะครับ ได้ 3 โหมดนี้ตึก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  แล้วก็ปรับได้เลยนะครับ หมุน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 ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัว output ของไมโครโฟนนะครับ ปรับ peak อะไรต่างๆได้นะ0ถึง100ได้เลยนะครับ ปรับมอนิเตอร์จะมีไฟแสดงสถานะ 7 ดวงตรงนี้นะครับ แล้วก็ mix ต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เด็ดมากนะครับ โอเค กดตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมนี่อันนี้จะเป็น mute นะ แต่ถ้ากดตรงนี้จะเป็นเรื่องโหมด วิธีการ mute ของเจ้า Wave 3 ข้างบนครับ นี่ฮะ จะมีสัญลักษณ์ mute อยู่ ซึ่ง แค่นี้ แตะเข้าไปนะครับ เป็นแบบคล้ายๆกับ feel สัมผัสนะ อันนี้ก็คือจะ mute เสียงได้เลยนะครับ แบบนี้เลยง่ายๆนะครับ วิธีจำแนกไมโครโฟนนะครับ ดูจากด้านข้างได้เลยนะครับ เขียนอยู่ตรงนี้นะฮะรหัสรุ่น Wave นะครับ Wave 1 กับ Wave 3 เนาะ แล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยคู่นี้เขาจะสามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้นะครับ มีอยู่ 2-3 อย่างไม่ว่าจะเป็นตัว Pop Filter ไม่ว่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อขาหนีบโต๊ะอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการถอดง่ายมาก เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูกับตัว Wave 3 ก็แล้วกันนะครับ หมุน 2 ด้านนะครับ แบบนี้ นี่นี่นี่จึ๊กจึ๊กจึ๊กตึ๊กตึ๊ก แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นขาหนีบหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น pop filter มาเสียบบางครั้งเนี่ยเดี๋ยว ADBIG จะขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะครับส่วนเวลาที่เราจะเอามาตั้งกับขาตั้งปกตินะครับ นี่เลย บล็อกเข้าไป แบบนี้ ชุบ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  บล็อกเข้าไปแบบนี้ เสร็จพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนลักษณะในส่วนของการออกแบบนอกเหนือจากตัวแคปซูลไมโครโฟนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของฐานนะครับฐานตรงนี้จะเป็นเหล็กนะฮะซึ่งแน่นอนว่าทนทานแน่นอนนะครับ ไม่คว่ำง่ายๆนะ ไม่คว่ำง่ายๆนะสบายๆเลยแล้วก็สามารถที่จะ ถอดฐานออกได้ด้วยแบบนี้นะครับอุ้ยหนักมาก เป็นเหล็กแบบนี้แล้วก็มียางนะครับกันลื่นนะฮะนอกเหนือจากนี้ฟีเจอร์นะครับย้ำกันอีกทีนะฟีเจอร์ของทั้ง2ตัวนี้จะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากเลยก็คือเวลาเราแบบเล่นเกมแล้วเรารู้สึกแบบหัวร้อนหรือจังหวะบุกๆตะโกนดังๆอย่างเงี้ยบางทีตะโกนใส่ไมค์เนี่ยเสียงมันจะแตกนะตัวนี้จะป้องกันเรื่องของเสียงแตกได้แล้วก็เสียงในเรื่องของเสียงพัดลมเนี่ยมันก็จะป้องกันได้ด้วยเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูกันผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลองทดสอบเสียงของทั้ง2ไมโครโฟนกันทั้ง Wave 3 แล้วก็ Wave 1 กันรวมไปถึงดูซอฟต์แวร์ Wave Link กันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างแต่บอกได้เลยว่าซอฟต์แวร์เจ๋งมากตามมาดูกันต่อได้เลยครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวซอฟต์แวร์ Wave Link กันนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้จะมีให้กับไมโครโฟนทั้งตัวที่เป็น Wave 3 และ Wave 1นะฮะบางคนอาจจะงงว่าใช้งานกันอย่างไรนะครับหลักๆด้านบนแถบตรงนี้เลข 1 ถึงเลข 6 จะเป็น Input นะครับซึ่งเราสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้มีตรงนี้ไว้ให้นะครับไอ้ค่านี้มันทำให้เราดูง่ายนะแต่จริงๆแล้วเราสามารถตั้งค่าแบบ manual ได้ด้วยนะครับไอ้ Input เนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัว Mixer นะครับที่สามารถให้เรา mix ได้โดยง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวอุปกรณ์ mix แยกเลยนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆ virtual mixer นั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูกันแต่ก่อนที่จะไป add input เนี่ยเรามาดูการตั้งค่าไมโครโฟนก่อนนะครับดูที่ตรงนี้นะครับ Wave 3เนี่ยก็คือตัวไมโครโฟนที่เราเชื่อมต่ออยู่นะด้านซ้ายมือที่เป็นตัว gate ตัวนี้นะครับจะเป็น มอนิเตอร์นะครับ volume สำหรับมอนิเตอร์และตัวด้านขวาจะเป็น volume สำหรับ stream mix นะครับไอ้มอนิเตอร์เนี่ยคือเสียงที่เราฟังนะครับส่วนไอ้ stream เนี่ยคือเสียงที่จะส่งออกให้กับผู้ชมนะครับ สมมุติว่าเราอยากฟังเพลงไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยแล้ว ไลฟ์ไปด้วยแต่กลัวติดลิขสิทธิ์เราปิดตรงนี้นะครับเสียงที่เราฟัง มันจะไม่ออกไปสู่ผู้ชมนะครับเราจะได้ยินคนเดียวนะนี่นะครับก็เราสามารถปิดได้หรือกรณีเราฟังอยากฟังดังๆแล้วผู้ชมรู้สึกว่ามันดังเกินไปปรับแบบนี้นะครับ ให้ตัวเสียงที่ออกไปหา stream หรือผู้ชมเนี่ย ลดลงมาหน่อย หรือจะลิงก์กันก็ได้นะครับ ตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะอันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น output ต่างๆนะครับ เช่นมอนิเตอร์ที่เราจะใช้นะ monitor mix ที่เราใช้เป็นอะไร เช่น ต่อผ่าน headphone บนตัวไมโครโฟนเลยนะครับ บนหน้าจอบนลำโพงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume ของเขานะเป็น gain ของเขานะ ปรับได้อะไรได้นะครับ stream mix นะครับก็เลือก output ที่เราจะ stream ออกไปนะครับ มันก็จะมองเป็นซอสเสียงอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับนี่เลย Wave 3นะเฟิร์มแวร์มีระบุเอาไว้ LED direction นะครับก็สามารถปรับเลือกได้ direction นะครับก็จะเป็น direction ของ LED นะฮะทางซ้ายทางขวาก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นตัว input level นะครับก็คือเวลาเราเนี่ยใช้ไมค์อยู่เนี่ยมันจะขึ้นเป็น level ใช่ไหม test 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 เห็นไหมจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว input gain เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย นี่ตรง gain ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราปรับในตัวไมโครโฟนเอง มันก็จะขึ้นมาตามแบบนี้เลยนะครับ 1 คลิกนะครับ 1 คลิกก็คือ 85 23เนี่ยจะเป็น step ของเขาตึ๊บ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 นี่คือเสียงที่ดังที่สุดนะครับนี่เบาสุดอะไรกันแบบนี้เลย นี่ ปรับเป็น gain แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเสียงให้ดูกันด้วยนะครับ ถัดลงมาก็คือ ในส่วนของเสียงนะครับ headphone jack เสียงของตัวหูฟังนะครับ หรือลำโพงก็แล้วแต่ที่เราต่อเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น output volume กับตัว mix นะครับ ก็คือไมโครโฟนหรือจะเป็นเสียง PC นะครับ เลือกได้ว่าจะแบบไหนดังกว่าหรือแบบ balance นะครับ เลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนดังกว่าระหว่างไมโครโฟนหรือ ตัว PC นะครับ หรือตรงกลางก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นฟีเจอร์ Audio Enhancement นะครับ Enhance Low Cut Filter อันนี้จะเป็นการตัดเสียงพวกเสียงแอร์เสียงพัดลมอะไรต่างๆนะครับ Clipguard ก็จะเป็นเสียงเวลา peak มากๆ เวลาตะโกนนะเวลาแบบเฮ้ยบวกเฮ้ยประตูมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้ตะโกนดังๆโหเยเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Wave Gain Lock นั่นเองนะครับ ส่วนในการเพิ่ม Input เวลาเอามา mix นะครับทำอย่างไรหลักๆเลยเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูนี่ จะเพิ่มเป็นแบบฟังเพลงก็แล้วกันนะครับ music แบบนี้เพื่อเปิดใน live stream และอยากฟังเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วยอะไรแบบนี้นะ เพิ่มไปแบบนี้บางทีมันยังไม่ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมได้ทำไว้ก่อนแล้วนะเดี๋ยวลองเพิ่มอันนี้ดีกว่า เอาเป็นเกม นี่อันนี้นี่พอ อันไหนที่เรายังไม่ได้ตั้งค่าเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมฮะ เราต้องไปตั้งค่ากันก่อนนะ อันนี้ย้ำมาอีกทีด้านซ้ายสำหรับเราได้ยินด้านขวาสำหรับผู้ฟังได้ยินนะครับ ตรงกลางคือลิงก์ ปรับไปทั้งคู่เลยนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับให้เข้ามาที่ตรง นี่นะครับแถบด้านขวามือตรงนี้ จิ้มเข้ามาปั๊บจะเจอกับตัว setting ของเสียงนะครับ สมมุติว่า Google Chrome นี่คือเกมที่เราเล่นนะฮะ นี่ตัวนี้นะ Google Chrome คือเกมที่เราเล่นนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวนี้ Wave Link เมื่อกี้เราเลือกหัวข้อเกมใช่ไหมเป็น Wave Link Game นี่ฮะมันก็จะ sync เจ้า Google Chrome มองเห็นว่าเป็น Wave Link Game จากเมื่อกี้ที่ เลเวลเสียงไม่ขึ้นตอนนี้ขึ้นมาแล้วสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้เลือกอะไร อ่ะตรงนี้มันจะหายไปเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะหายไปใช่ไหมเราต้องเลือกนะครับสมมุติว่าเราเล่น Apex ตรงนี้คือ Apex เราก็เลือกเป็น Wave Link Game หรือเป็นหัวข้ออื่นที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Music Browser Voice Chat อะไรต่างๆอันนี้จะเป็นเสียงที่เราได้ยินนะฮะอันนี้จะเป็นเสียงที่ผู้ฟังได้ยินด้านขวามือเนี่ย เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยในทันทีนะครับสมมุติว่าเฮ้ยโอ้โหผู้ฟังบอกเสียงเกมเบาจังแล้วก็เพิ่มถ้าเกิดเสียงเกมดังไปก็ลดนะครับแบบนี้ได้เลยง่ายๆนะครับนี่ก็คือตัวซอฟต์แวร์ Wave Link นะครับกรณีว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มอย่างอื่นอีกเช่นไมโครโฟนตัวอื่นหรือว่า Input อื่นๆเช่นเพลงนะครับเช่น Sound Effect ต่างๆเราก็ มาเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่าจะต่อไมค์แบบสัมภาษณ์อีกสักคนนึงนะ ผมมี Blackmagic Design อยู่นะครับก็จะเป็นไมโครโฟนจาก Blackmagic ก็เพิ่มมาแบบนี้นะฮะเพิ่มมาเป็นตัวที่3แล้วก็กรณีถ้าเราอยาก mute ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ เราก็ลากลงได้เลยนะครับแบบนี้เป็นต้นอย่างนี้นะครับลากลงก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้ว แต่ผู้ฟังยังได้ยินเสียงอยู่นะเราก็ต้องปิดแบบนี้ด้วยนะครับหรือจะกดลิงก์แล้วลากลงทีเดียวเลยตัวนี้จะเป็นตัว Virtual Mixer นะครับหรือในชื่อว่า Wave Link นั่นเองซึ่งสามารถปรับแต่งได้อย่างง่ายดายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงไมโครโฟนกันดีกว่าว่าระหว่าง Wave 3 กับ Wave 1 จะเป็นอย่างไรครับไปตามไปชมกัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องของเสียง Wave 1 และ Wave 3 กันนะครับผ่านการทดสอบคำพูดเดียวกันและแบ่งเป็น4เลเวลนะครับก็คือ เลเวล0เลเวล30เลเวล60และเลเวล100นะครับก็คือ gain ของตัวไมโครโฟนนั่นเองนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยนะครับเริ่มจากตัว Wave 1 กันก่อนเลยที่เลเวล0นะฮะ
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอย ติดอยู่บนหอยของยายมี ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอย ติดอยู่บนหอยของยายมี ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอย ติดอยู่บนหอยของยายมี
เดี๋ยวเรามาลองเปิดที่เกณฑ์60นะฮะแล้วตัดเสียง รบกวนด้านนอกออก
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี วันดีคืนดี หอยยายมีไปกัดหมียายมอย
อันนี้แบบปิดฟีเจอร์เสียงรบกวน
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอย ติดอยู่บนหอยของยายมี
อ่ะอันนี้เป็นของ Wave 1นะครับเดี๋ยวเรามาลอง Wave 3กันบ้าง อ่ะเรามาต่อกันที่ Wave 3 กันบ้างนะครับ gain 0%
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
และเดี๋ยวเรามาดูที่ 60% กันนะครับ 60% อันนี้จะเป็นการปิดฟิลเตอร์ก่อนนะที่เป็นปิดฟิลเตอร์ตัดเสียงรบกวนนะฮะ
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
อันนี้เปิดฟิลเตอร์แล้วนะ
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
อ่ะ ได้เห็นกันไปแล้วในเรื่องของเสียงได้ยินได้ฟังกันไปแล้วลองเปรียบเทียบดูกันแล้วกันนะครับความแตกต่างของ sampling rate นะฮะของทั้ง2ตัวเป็นอย่างไรเห็นชัดกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองสรุปกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของทั้ง Wave 1 และ Wave 3 ถือว่าใกล้เคียงกันหรือเปล่าลองพิจารณาดูจากการทดสอบก็แล้วกันนะครับโดยส่วนตัว ADBIG มองว่า ทั้ง2ตัวก็มีความคุ้มค่าที่แตกต่างกันแต่ 1 จุดที่น่าสนใจคือราคาของมันเนี่ย2ตัวนี้ต่างกันพันเดียวเองถ้าเป็นผมนะ เงินไม่ใช่ปัญหาเพิ่มไปตัวใหญ่ไปเลยดีกว่าแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากว่าต้องใช้ฟีเจอร์ที่เป็นเพิ่ม gain ทั้งหูฟังเพิ่มไมค์เพิ่ม mix แล้วก็ตัว mute ที่กดได้สะดวก ตัว Wave 1 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆเลยเนี่ยสเปคถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ 4,990 กับ 5,990 ลองดูเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่มองหาไมโครโฟนสำหรับสตรีมมิ่งสำหรับไลฟ์สำหรับ broadcast สำหรับสัมภาษณ์เอากันแล้วกันนะครับ2ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะแต่อยากให้ไปลองตัวจริงดูก่อนแบกโน้ตบุ๊กไปหรือไปลองใช้ที่ร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วประเทศกันก่อนถ้าชอบก็ค่อยหวดนะครับเพราะจริงๆแล้วในท้องตลาดเองก็มีทางเลือกสำหรับไมโครโฟนที่เยอะมากทั้งไมโครโฟนที่ติดกับหูฟังทั้งไมโครโฟนตั้งโต๊ะแต่สำหรับ ADBIG เอง ถ้าสังเกตกันดูนะฮะ Elgato ตัว Wave ทั้ง Wave 1 และ Wave 3 ADBIG ใช้เป็นประจำใน live stream เลยอ้อลืมบอกไปนะครับตัวขายจริงนะฮะจะไม่มีสัญลักษณ์ Elgato ด้านหลังแบบนี้นะครับเพราะตัวนี้คือตัว demo นะฮะมันเลยมีแบบนี้แปะมาให้แต่ตัวจริงจะไม่มีนอกนั้นทั้งคู่ หน้าตาแบบนี้เลยเวลาไปซื้อใช้งานจริงนะครับเป็นอีกคู่หูไมโครโฟนที่น่าสนใจมากๆลองไปดูกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณ Elgato ประเทศไทย Corsair ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อไมโครโฟนมาให้ได้ลองเล่นกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ